สวัสดีปีใหม่ไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เริ่มต้นกันใหม่กับชีวิตที่สดใส ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สมหวังสมความปรารถนาทุกประการ ฝากกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดการพยากรณ์ในทุกๆสัปดาห์ครับ พยากรณ์สำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ การงาน เกณฑ์การงานช่วงสัปดาห์นี้ คุณมีโอกาสเริ่มวางแผนงานใหม่ๆ มีโครงการใหม่ๆเข้ามา สำหรับบางท่านที่กำลังมองหางาน มีโอกาสได้งานใหม่ เป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดี คุณจะได้รับการปรับปรุงพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น การเงิน เกณฑ์การเงินช่วงสัปดาห์นี้ เงินจะทรงๆเรื่อยๆ คุณมีโอกาสได้ใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการกิน อาหารที่โปรดปราน หรือคุณมีโอกาสที่จะได้รับของขวัญของฝากจากญาติสนิทมิตรสหาย บางท่านมีเกณฑ์ต้องปรับปรุงตกแต่งบ้านเรือนที่อยู่อาศัย หรือย้ายที่อยู่ใหม่ หรือซื้อบ้านหลังใหม่ความรัก เกณฑ์ความรักช่วงสัปดาห์นี้ สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว มีโอกาสใช้เวลาดีๆร่วมกัน ปรึกษาหารือวางแผนชีวิต แต่อาจมีความขัดแย้งทางความคิดกันบ้าง ซึ่งต้องค่อยๆปรับจูนเข้าหากัน พยากรณ์สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ การงาน เกณฑ์การงานช่วงสัปดาห์นี้ คุณจะมีไฟ มีแรงบันดาลใจใหม่ๆ มากมายไอเดียและความคิดสร้างสรรค์ เริ่มต้นสัปดาห์คุณจะมีความกระฉับกระเฉง สำหรับท่านที่ทำงานด้านครีเอทีฟ ไอเดียมากมายแบบจัดเต็ม สำหรับท่านที่ทำการค้า ค้าขายสินค้าวัยรุ่น กิฟต์ช็อป เสื้อผ้า รองเท้า ขายดิบขายดี การเงิน เกณฑ์การเงินช่วงสัปดาห์นี้ คุณต้องมีความรอบคอบ การตัดสินใจหรือลงทุนต้องคำนึงถึงความพร้อม เผื่อเหลือเผื่อขาด บางท่านมีเกณฑ์ต้องใช้จ่ายเงินแบบกระทันหันโดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพการเจ็บป่วย อาจเป็นที่ตัวท่านเองหรือคนในครอบครัว ความรัก เกณฑ์ความรักช่วงสัปดาห์นี้ คนโสดหนุ่มสาว มีโอกาสได้เจอคนที่มีลักษณะเป็นผู้ใหญ่ใจดี คอยช่วยเหลือ คบไว้ไม่เสียหาย หรือบางท่านมีโอกาสได้เจอคนที่มีครอบครัวแล้วก็เป็นได้ พยากรณ์สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร การงาน เกณฑ์การงานช่วงสัปดาห์นี้ เริ่มต้นสัปดาห์ด้วยอารมณ์ที่สดใส อารมณ์จะดีเป็นพิเศษคุณจะคำนึงถึงความเป็นระเบียบเรียบร้อย อาจต้องระวังเรื่องของแรงปะทะ ซึ่งมีโอกาสทำให้คุณมีอารมณ์เปลี่ยนแปลงได้ง่าย สำหรับคนที่ทำงานด้านเสื้อผ้า ร้านเสริมสวย เครื่องประดับ จะมีไอเดียใหม่ๆ การเงิน เกณฑ์การเงินช่วงสัปดาห์นี้ เงินจะยังคงทรงๆ ต้องออกแรงมาก เหนื่อยแต่ก็คุ้มค่า คุณมีโอกาสใช้จ่ายเกี่ยวกับตัวเองหรือคนในครอบครัว ควรคิดอย่างละเอียดรอบคอบ จำกัดจำเขี่ยไว้ก่อน ความรัก เกณฑ์ความรักช่วงสัปดาห์นี้ คนโสดหนุ่มสาว อาจเป็นช่วงเวลาที่ต้องทบทวนตัวเองทุกสิ่งมักเกิดเพราะความเข้าข้างตัวเองมากจนเกินไปพยากรณ์สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันการงานเกณฑ์การงานช่วงสัปดาห์นี้คุณมีโอกาสได้รับงานใหม่ๆงานจะเริ่มมีความท้าทายและมีความเสี่ยงกับความสำเร็จค่อนข้างสูงเพราะกฎเกณฑ์ข้อห้ามข้อบังคับหรือบางท่านมีโอกาสต้องร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานที่มีไอเดียมากมายความคิดที่แตกต่างทำให้การตัดสินใจล่าช้าการเงินเกณฑ์การเงินช่วงสัปดาห์นี้เงินหาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงและสติปัญญาหรืองานที่มีความถนัดการใช้คำพูดมีคารมดีเป็นตัวผลักดันให้คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จรายได้จะเข้ากระเป๋าเป็นกอบเป็นกำโดยเฉพาะงานขายงานที่ติดต่อพบปะลูกค้านอกสถานที่ความรักเกณฑ์ความรักช่วงสัปดาห์นี้คนโสดหนุ่มสาวชีพจรลงเท้าท่องเที่ยวไปในที่ต่างๆแม่น้ำทะเลน้ำตกชอบความบันเทิงเริงรมย์สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วมีโอกาสได้พักผ่อนท่องเที่ยวกับคนในครอบครัวพยากรณ์สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนการงานเกณฑ์การงานช่วงสัปดาห์นี้เริ่มต้นสัปดาห์งานอาจมีเข้ามามากมายหรืออาจเป็นงานที่คงค้างจากช่วงเวลาก่อนๆซึ่งต้องเร่งสปีดในสัปดาห์นี้ งานอาจมีอุปสรรคต้องเหน็ดเหนื่อยต่อไประวังการมีความขัดแย้งในสายงานงานมีโอกาสติดติดขัดขัดได้การเงินเกณฑ์การเงินช่วงสัปดาห์นี้คุณมีโอกาสใช้จ่ายเงินเพื่อความพึงพอใจของตัวเองซื้อของราคาแพงจะไม่ค่อยพิจารณาถึงความคุ้มค่าหรือมีความละเอียดถี่ถ้วนอยากได้ก็ซื้อสนองความสุขทางอารมณ์ความรักเกณฑ์ความรักช่วงสัปดาห์นี้คนโสดมีโอกาสพบเจอคนที่ถูกใจใช่เลยพูดคุยถูกคอรู้สึกเข้ากันได้น่าคบหาดูใจสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วจะได้ใช้เวลาดีๆกับคนในครอบครัวหรือท่องเที่ยวพักผ่อนพยากรณ์สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีการงานเกณฑ์การงานช่วงสัปดาห์นี้คุณจะมีพลังเชิงบวกมีไฟมากมายด้วยไอเดียการได้ใช้เวลาชาร์จแบตให้กับตัวเองจนรู้สึกอิ่มพร้อมลุยต่อจะหนักเหนื่อยก็พร้อมสู้ท่านที่ทำงานเป็นนายหน้างานโฆษณาประชาสัมพันธ์งานที่ใช้การเจรจาต่อรองมีโอกาสดีๆเข้ามาการเงินเกณฑ์การเงินช่วงสัปดาห์นี้คุณจะคำนึงถึงความคุ้มค่าการหามาได้ด้วยความยากลำบากการใช้จ่ายจะมีความรอบคอบอันไหนควรใช้ก็ซื้ออันไหนไม่ควรใช้ก็เก็บไว้ยามจำเป็นความรักเกณฑ์ความรักช่วงสัปดาห์นี้คุณจะมีอารมณ์สบายๆแต่มีความละเอียดอ่อนพร้อมรับฟังในทุกๆเรื่องคนในครอบครัวอยากได้อะไร พร้อมจัดให้ขอแค่มีความคุ้มค่าเรื่องของครอบครัวต้องมาก่อนพยากรณ์สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์การงานเกณฑ์การงานช่วงสัปดาห์นี้ผลของงานอาจไม่ค่อยเป็นที่น่าพอใจเท่าไหร่นักมีโอกาสต้องพบเจอกับคนเรื่องเยอะจู้จี้จุกจิกจนบางครั้งต้องใช้การอธิบายในเชิงลึกบางท่านมีอารมณ์หงุดหงิดง่ายแต่ต้องพยายามเก็บกักอารมณ์ท่านที่ต้องพบปะลูกค้าอาจต้องเหนื่อยกับการอธิบายในเชิงลึกเล่นเอาเหนื่อยการเงินเกณฑ์การเงินช่วงสัปดาห์นี้อาจไม่เป็นไปอย่างที่ใจคิดหรือคาดหวังไว้มีโอกาสเลื่อนหรือมีความล่าช้ากว่าที่ควรจะเป็นอาจเป็นเพราะเงื่อนไขบางประการคุณมีโอกาสต้องสำรองค่าใช้จ่ายคงต้องมีความอดทนช้าหน่อยแต่ก็จะได้มาความรักเกณฑ์ความรักช่วงสัปดาห์นี้อาจเป็นช่วงสภาวะจิตตกบางครั้งรู้สึกฟุ้งซ่านคิดเยอะคิดแยะเพราะความคิดของตัวเองอารมณ์หงุดหงิดง่ายควรตั้งสติทำชีวิตให้เป็นปกติอย่าเป็นคนขี้ระแวงพยากรณ์สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์การงานเกณฑ์การงานช่วงสัปดาห์นี้เป็นช่วงดีๆสำหรับท่านที่ทำงานด้านครีเอทีฟงานที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์อารมณ์ศิลปินจะมีข่าวดีเข้ามาสำหรับท่านที่ทำงานด้านบริการงานต้อนรับมีโอกาสได้พบปะลูกค้าผู้คนมากหน้าหลายตาเหนื่อยหน่อยแต่ผลลัพธ์คุ้มค่าการเงินเกณฑ์การเงินช่วงสัปดาห์นี้บางท่านมีเกณฑ์ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากคนรักหรือคนในครอบครัวเกณฑ์การเงินจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแต่ควรระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายความรักเกณฑ์ความรักช่วงสัปดาห์นี้คนที่มีครอบครัวแล้วชีวิตจะดูสบายๆได้รับพลังบวกจากคนรักความเข้าใจซึ่งกันและกันคนโสดใช้เวลาอยู่กับตัวเองทำบุญไหว้พระบริจาคทานตามอัธยาศัย